Nekobux Shop ร้านรับกดผลและ game pass rate ราคาสุดคุ้ม และบริการรับฟาร์มแบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบคุโน โลกูน คิงพีช ชิโนบิลิฟใครที่สนใจบริการต่างๆ ก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับผม Bear Shop ร้านสำหรับชาวหมีขาว ร้านบริการกดผลกด game pass และกดเพชร map AllStar rate ราคาสุดคุ้มและมีบริการขาย Robux อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจบริการก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับ
It's all about humanity. About humanity.
โอเคครับยินดีสู่รายการ KINGKOHKAKSUS เหมือนเดิมนะครับผมโอเควันนี้พี่ก็จะมาเปิด Q and A นะครับฉลองหมื่น sub นะครับผมไอรอบนี้อาจจะไม่มีของแจกนะผมว่าไม่ค่อยมีตังค์หรือไม่ค่อยมีอะไรพวกนี้ทำนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมโอเคต่อไปนะครับ ก็หลายๆคนก็จะเห็น intro แล้วนะครับก็คือ intro ที่พี่สั่งทำนะผมก็ถ้าใครอยากได้ร้านก็พิมพ์เอานะครับผมเดี๋ยวพี่ไปตอบนะว่าร้านอะไรนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะราคาก็ใช้ได้นะผมโอเคต่อไปก็เรามาพูดถึง Q and A กันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากถามอะไรก็เดี๋ยวเมนไว้นะครับเดี๋ยวพี่ถ้าพี่อ่านแล้วเดี๋ยวจะกดหัวใจให้นะแปลว่าพี่จะตอบคอมเมนต์นั้นนะประมาณนี้นะผมโอเคต่อไปนะเรามาพูดถึงว่าทำไมพี่ถึงไม่ลงคลิปกันนะอย่างแรกก็คือข้อความ Google AdSense นะครับผมเพราะว่าพี่พัน sub มาก็นานแล้วเหมือนกันนะก็ยังไม่มาส่งนะผมก็ไอ้ข้อความนั้นนะก็คือรอนานแล้วเหมือนกันโอเคหรืออย่างที่สองก็คือพี่ไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะแต่พวกคอนเทนต์อะไรพวกนี้คือมีเยอะนะผมเพราะว่ามันมีหลาย ๆ ช่องที่ยังไม่ทำคอนเทนต์ที่พี่คิดนะผมก็ถ้าว่างก็จะมาทำคลิปลงทุกวันนะครับถ้าว่างนะครับโอเคประมาณนี้นะถ้าถามว่าทำไมคลิปถึงไม่อัพเลยหรืออะไรมาเนี้ยคือจะพยายามอัพแบบสัปดาห์ละ สองสาม คลิปนะครับผมหรือแบบเป็นไปได้ก็จะกลับมาทำแบบเรื่อย ๆ เลยนะผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับใครที่ถามว่าทำไมไม่ลงคลิปเลยนะเออประมาณนี้นะเนี่ยหน้าอวตารเศร้าๆอย่างนี้เลยนะผมประมาณนี้เลยนะช่วงนี้ไม่ค่อยชีวิตไม่ค่อยมีชีวิตชีวาน่าเบื่อซะส่วนใหญ่นะผมโอเคประมาณนี้นะก็โอเคเราไปดูวิธีการเม้นต์กันก่อนนะ Q and A นะผมโอเคนะครับสำหรับวิธีการเม้นต์นะครับผมให้เรามาคลิปที่พี่ปล่อยก็คือคลิปที่กำลังทำนี่แหละเออให้เราแฮชแท็กนะครับผมแฮชแท็กแล้วก็ Q and A แบบนี้นะครับแล้วก็ถามมานะว่าอะไรก็ได้นะอย่างเช่นพี่อายุเท่าไหร่ครับถามว่าถามกี่อย่างก็ได้นะครับพี่ถ้าถ้าอ่านแล้วจะมาตอบโอเคประมาณนี้นะแล้วถ้าเราอ่านแล้วหรือพี่อ่านแล้วก็จะมากดหัวใจให้อย่างนี้นะคือพี่จะตอบนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ